ซิ่งวันนี้เจอฟอร์ดบ้างครับฟอร์ดสูง100เดียวมีทุกสีถามว่ามีสีอื่นอีกไหมขาวเทาดำน้ำเงินแดงมีทุกสีเลยครับตอนนี้ที่ฟอร์ดมีกี่สีผมมีทุกสีเลยมีทุกสีจริงๆครับสต็อกยังล้นเหมือนเดิมครับอยู่เต็มโรงงานตอนนี้500กว่าคันไม่ผิดหวังครับล้นๆครับวันนี้เข้าอีก50คันฉะนั้นนะฮะมองออกไปก็ยังล้นๆยังมีให้ท่านเลือก100เดียวอีกแล้วครับ100เดียว100เดียวอีกแล้วครับ100เดียววันนี้มีเรื่องเล่าของรถ100เดียวนะครับ100เดียวเรื่องเล่าของรถ100เดียวที่จะมีความสุขกับ100เดียวฟอร์ดที่อยู่ข้างหลังผมนี้เป็นปีใหม่ๆทั้งหมดเลยแล้วที่สำคัญวันนี้ฟอร์ดทุกคันแต่งให้ฟรีออกรถ100เดียวจริงๆครับ100เดียวไม่มีเก็บเงินเพิ่มทำอะไรให้บ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอันดับแรกรถทุกคันเนี่ยเป็นรถเดิมมาหมดนะครับเราเปลี่ยนล้อให้ก่อนเป็นล้อสวยใส่ยางนี่ไม่เอายางโนเนมนะครับฮันคุกให้ทุกคันยางใหม่เลยนะครับเห็นเลยนะครับว่ายางใหม่สติกเกอร์ยางแปะอยู่ทุกคันนะครับยางใหม่ฮันคุกเลยนะครับฮันคุกฮันคุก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 เลยนะครับยางที่2นะครับเขาเรียกอะไรนะบอสลืมแล้วสกู๊ปนะครับสั่งมาติดให้ทุกคันเดี๋ยวให้น้องติดโชว์อีกคันหนึ่งที่มายังไม่ได้ติดเดี๋ยวให้น้องธันวากับน้อยอ่ะติดให้ดูนะครับคันนี้ติดแล้วนะครับดูก่อนนะครับล้อเปลี่ยนให้นะครับฝาครอบไฟท้ายติดให้นะครับ100เดียวจริงๆครับแต่งให้ลูกค้าอยากให้ได้รถไปใช้ต้องบอกว่านิยามของความสุขคำว่า100เดียวเราสร้างไม่สิ้นสุดทำกันต่อทุกคันเนี่ยไม่ได้แต่งมาเป็นแบบนี้หมดเดี๋ยวเราแต่งเพิ่มให้หมดถ้าฟอร์ดเราจะแต่งแบบนี้ให้หมดเลยครับนะครับสั่ง ฝาครอบไฟท้ายนะครับคิ้วนะครับสครูปนะครับแล้วที่สำคัญแม็กต้องเป็นแม็กแบบนี้ครับออฟโรดนะครับแม็กออฟโรดแบบนี้ยางต้องเลือกยางดีเลยครับฮันคุกปี 2022 นะครับคิดจะให้แล้วต้องไม่ขี้เหนียวคิดจะให้ประทับใจแล้วต้องกล้าลงทุนคิดจะทำแล้วต้องให้เขาได้สิ่งที่เกินคาดหวัง100เดียวครับทุกคันนี้ไม่มีเก็บเงินเพิ่มจริงๆครับกระจังหน้าอ๋อลืมบอกครับกระจังหน้าก็สั่งมาเปลี่ยนให้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็เพิ่งสั่งมานะครับกระจังหน้าตามสีรถครับติดไฟให้ด้วยครับกระจังหน้าตามสีรถติดไฟด้วยครับน้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ฮะทีมติดผมเราติดตั้งเองทุกคันนะครับตอนซื้อมาไม่มีนะครับเห็นได้ดูแล้วนี่ฮะเส้นสีแดงที่ตีไว้ตีแบ่งเขตตอนติดเดี๋ยวเอียงเดี๋ยวเอียงเราก็ยังเห็นเส้นอยู่เลยนะครับกระจังหน้าใส่ให้อ่ะพอแปะไปปุ๊บหน้าตาเริ่มดีหน้าตาเริ่มดีสวัสดีครับ สมุนผมนะครับที่เก็บมาเลี้ยงไว้ทุกวันนี้ สุขภาพแข็งแรงหมดแล้วนะครับอย่าดื้อกันมากนะครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับอันนี้ก็เป็นเก็บมานะครับจากในคลิปที่บอกครับตัวไหนที่สาหัสหรือพิการหรือโดนรถชนหนักเราก็จะเก็บมาเลี้ยงไว้ตอนนี้ก็ปกติดีหมดแล้วครับอย่าดื้ออย่าดื้อไปขอทำงานก่อนไปเล่นนู่นไปเล่นนู่นไปเล่นเลยก็อันนี้เดี๋ยวน้องติดให้นะครับฟอร์ดนะครับใครที่หาฟอร์ดอยู่นะครับทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ100เดียวจริงครับ100เดียวได้ของที่ครบนะครับแล้วก็แต่งให้เรียบร้อยแล้วรถสวยภายในล่ะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยว่าแต่ละคันนะครับ แต่ละคันภายในเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าหน้าใหม่รุ่นใหม่แล้วนะครับปี 2019 นะครับกุญแจเนี่ยทุกคันมีครบ2ดอกนะครับทุกคันกุญแจต้องเป็นรีโมท2ดอกนะครับตามคอนเซปต์เราภายในสวยมากนะครับภายในเนี่ยพรมหมดเลยกันเปื้อนพรมแล้วก็เบาะนะครับดำตัดเทานะครับ สวยนะครับ รถวิ่งมา 40,000 ฟโลนะครับวิ่งมา 40,000 ฟโลนะครับออกรถ100เดียวคือเท่เลยครับผมบอกเลยลุคแบบขับนะครับในเมืองขับเข้าไร่ขับในสวนนะครับต้องบอกว่าเท่เลยครับลุคแบบเท่ๆเลยครับขึ้นเท่เลยครับนะฮะทรงเดิมบางนะครับยางใหม่สีภายในเลี่ยมแม่ข้างหลังนี่ก็เลี่ยมปรับปรุงสภาพนะครับออกมาได้ดีนะครับเป็นดำเทาคันนี้เป็นดำเทาพรมกันเปื้อนครบก็เหมือนเดิมครับ100เดียวนะครับ100เดียวกับความสุขของ Ford แต่งให้ฟรีไม่มีเก็บตังค์เพิ่มแต่งให้เลยครับนะครับไหนๆจะให้กันแล้วก็ต้องให้สุดอันนี้ปกติเจอแต่ซิ่งวันนี้เจอ Ford บ้างครับ Ford สูง100เดียวมีทุกสีถามว่ามีสีอื่นอีกไหมขาวเทาดำน้ำเงินแดงมีทุกสีเลยครับตอนนี้ที่ Ford มีกี่สีผมมีทุกสีเลยมีทุกสีจริงๆครับสต็อกยังล้นเหมือนเดิมครับอยู่เต็มโรงงานตัวนี้500กว่าคันไม่ผิดหวังครับล้นๆครับวันนี้เข้าอีก50คันฉะนั้นนะฮะมองออกไปก็ยังล้นๆยังมีให้ท่านเลือกหัวเดียวมีเยอะนะครับสำหรับสายที่ต้องการรถหัวเดียวไปทำกินตอนนี้รถหัวเดียวทุกคันที่ใครอยากได้เราซื้อไปทำกินนะครับอาชีพแม่ค้าอาชีพอิสระหรือใครที่ตอนนี้กำลังจะมาสร้างอาชีพแล้วต้องการรถไปทำกินหัวเดียวที่นี่นะครับพี่แค่ซื้อเราให้ทองพี่นะครับถ้าพี่เครดิตดีไม่ติดแท็กซิ่งอะไรก็ได้ทอง1บาทไม่ดีเลยแบบติดไม่ดีนู่นนี่นั่นก็ได้ทอง2สลึงเอาอย่างนี้ละกันมีอยู่2อย่างแค่นั้นเองเรื่องเครดิตเรื่องรายละเอียดติดต่อเซลล์ถ้าเดี๋ยววันหลังมาอธิบายให้ฟังเพราะว่าเรื่องเครดิตเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าคล้ายๆกับบาปบุญที่ติดตัวเราอยู่เรียกเกี่ยวกับประวัติทางการเงินที่ติดตัวเราอยู่ก็ต้องผ่านกระบวนการเช็คของธนาคารแต่ด้วยเงื่อนไขเรายอมรับว่าเราเป็น1ใน10แน่นอนด้วยยอดขายนะครับแล้วก็การันตีนะครับเรื่องเงื่อนไขเรื่องความสะดวกสบายง่ายที่สุดรวมถึงบริการที่มีการเซ็นให้นอกพื้นที่เซ็นได้ทั่วประเทศอันนี้ติดแล้วหล่อเลยจากเมื่อกี้เราเห็นภาพที่ยังไม่ติดนะครับบอกว่าต้องบอกว่าหล่อเลยรถ4ประตูไม่ต้องกลัวนะครับออกจากที่นี่ภาษีผมต่อให้ยาวๆไว้ก่อนเลยจะได้ไม่เป็นอย่างเนี้ย65นะครับยังไม่ขาดเดี๋ยวผมต่ออีกยังไงก็ต่อให้ลูกค้าไว้ที่66เลยนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปเป็นภาระเรื่องภาษีเรื่องอะไรนะครับนี่น้องมาติดให้ดังนั้นทุกคันไม่ต้องกลัวครับเราพิถีพิถันนะครับแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำออกมาแม็กไลเนอร์นะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับเพื่อไม่ต้องการให้มีรอยก็จะได้ไปแบบกริบๆเข้าสวนเข้าไร่สบายใจนะครับขับไปแล้วไม่อายใครมีให้เลือกครบทุกสีต้องบอกว่าพอตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยสวยงามสวยงาม เล็งให้ดีนะครับ มีการจับก่อนถึงลอก นะครับกาวสองหน้าเยี่ยม นะครับ ใส่ให้สวยเนี่ยฮะพอใส่แล้วสวยมาก ที่สำคัญคือที่มันสวยผมว่ายางตัวเนี้ยนะครับมันเป็นยางแม็กที่เป็นออฟโรดซึ่งถามว่าใส่แล้วเสียงไม่ดังเพราะว่าเป็นฮันคุกแล้วก็นิ่มนะครับไม่โดดนะครับเพราะเป็นยางหนาแล้วก็เป็นยางที่ปกติทุกคนก็ใช้อยู่แล้วอะพูดตรงก็คือเป็นยางที่ดีอะครับเกรดดีฮันคุกทุกคนรู้อยู่แล้วใส่ออฟโรดก็รู้อยู่แล้วแล้วก็ถามว่าแม็กลายอื่นที่เป็นแบบนี้มีไหมครับของรถมีนะครับหรือถ้าไม่ชอบจะไปใส่พวก CE ได้หมดเลยครับเราทำยังไงก็ได้ตามใจลูกค้าแต่คอนเซปต์เหมือนที่บอกครับ100เดียว ไม่มีเพิ่มครับ100เดียวจริงๆครับร้อยแรกความสุขครับ100เดียวครับ100เดียวกระจังหน้านะครับคันนี้ไม่ได้สั่งมาเปลี่ยนเพราะว่าหน้าเป็นดำตัดโครเมียมนะครับก็เลยใส่แบบนี้ให้เผื่อลูกค้าต้องการความเป็นเดิม standard ของกระจังหน้าแต่ถ้าถามว่ามาดูแล้วอยากได้กระจังหน้าแบบนี้เราสั่งมาไว้แล้วทุกอันนี่คือเราสั่งอะไหล่มาไว้เลยถ้าลูกค้า request มาปุ๊บเราสามารถที่จะให้ที่โรงงานเปลี่ยนได้เลยผลิตออกมาตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยฉะนั้นวันนี้นะครับไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเพราะหลายๆปัญหาที่ลูกค้าสะท้อนกลับมาเราเอามาแก้หมดแก้เช่นบางทีมารับรถแล้วเขาต้องรอส่วนที่เขาอยากได้นู่นนี่นั่นเราก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้ไปติ๊กและตอนนี้เราพัฒนาเพิ่มถึงขั้นที่ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่จะโทรไปให้ประเมินโทรหาลูกค้าที่ซื้อรถกับเราแล้วก็ประเมินความพึงพอใจและที่สำคัญประเมินเซลล์และผู้จัดการว่าท่านให้กี่คะแนนคะแนนเหล่านี้เราจะเอามาพัฒนาต่อเนื่องให้รถทุกคัน 1 มีคุณภาพที่ดี 2 มีการบริการที่ดีและ 3 มีความสุขที่ดีกับลูกค้าทุกๆคนที่ซื้อรถกับเราสบายใจได้ครับร้อยแรกรอยยิ้มและร้อยแรกสุขยังอยู่กับท่านรถทุกคันเรายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้คุณได้สินค้าเกินความคาดหวังการันตีครับผมตั้งใจจะทำธุรกิจนี้และทำจริงๆและทำต่อไปครับขอบคุณครับสำหรับใครหาฟอร์ดอยู่นะครับฝากชุดนี้ไว้ด้วยมีครบทุกสีวันนี้ขอเอามาโชว์เป็นในแบบก่อน3คันนะครับ